โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม rov มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกิจกรรมในเกม rov กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาอัปเดตวันนี้เนาะ เป็นการพบกับสกินใหม่สุดน่ารัก ในกิจกรรมร้านค้าส่วนลด ในสกินของ Alice เนาะ แลกซื้อในราคาเพียง เก้าสิบเก้า คูปองเท่านั้นเลย อ่า เมื่อซื้อสกินหรือฮีโร่ในกิจกรรมอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้น พร้อมรับส่วนลดอื่นๆ สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ แปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะ ก็ใครที่สนใจสกินของ Alice ก็ไม่น่าพลาด อ่า อันนี้เลย เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยครับ โอ๊บ โทษครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเข้าไปดูในกิจกรรมเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวกดเข้าไปในหน้ากิจกรรมเลยดีกว่า ก็กดเข้าไปตรงนี้ ชึบ อ้าว ไม่ไป อ่า เครื่องไปแล้ว โอเค มาแล้ว โอเคครับ ก็เข้ามาจะเป็นการขอความยินยอมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะ อืม Garena ให้ความสำคัญในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งนี้ Garena ขออนุญาตเก็บข้อมูลรวบรวม เพื่อนำไปใช้หรือเปิดเผย อ่า การเก็บบันทึกข้อมูลเพื่อส่งรายละเอียดกิจกรรมให้คุณในอนาคต เพื่อให้คุณไม่พลาดสิทธิประโยชน์ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ จะยอมรับไม่ยอมรับเราคงกดไปอันนี้ อ่า ร้านค้าส่วนลดซื้อไอเทมหนึ่งชิ้น แลกซื้อสกินของ Alice ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง แตะล่าส่วนลดเลย แตะเพื่อรับส่วนลดนะ โอเค เดี๋ยวเราลองแตะดูแล้วกัน อืม ซื้อไอเทมเพียงหนึ่งชิ้น ก็คือซื้ออะไรก็ได้ในนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็จะแลกซื้อ Alice ในราคา เก้าสิบเก้า คูปอง อืม ก็คุ้มอยู่นะ ก็ใครสนใจสกินของ Alice ก็ไม่น่าพลาด โอ้ มีสกินระดับอันนี้ด้วยอะ อะไรนะ ระดับ Ultimate อืม แต่ไม่ได้เล่นทั้งคู่เลย ทั้งมอลล็อกทั้งคิวเลน อืม ซื้อไปก็ไม่น่าคุ้ม <laughs> เดี๋ยวขอคิดดูก่อน เพราะว่านะลดเจ็ดสิบจ้ะ อันนี้ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวก็ลองกดซื้ออะไรไปสักอันหนึ่งหลอดแล้วกันเนาะ อ่ะ เราลองซื้อเป็นสกินของแม็ก อืม ก็คือ อ๋อ พอซื้อหนึ่งอันก็สามารถแลกซื้อนี้ได้เลย อ่า โอเค ก็ได้ skin ของ Alice มาแล้ว อืม แล้วถ้าสมมติเราจะซื้ออีกเราซื้อได้ไหมอ่า เราเราลองซื้อแอนเน็ตแล้วกัน แล้วลองดู ชึบ อืม ก็ได้เลยเหมือนกัน อ่า อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวลองดู อ่า เรียกว่าอะไรอะคำอธิบายของกิจกรรมนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ อยู่ตรงมุมซ้าย ฮึบ อ่ากฎกติกานะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ แปด กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หลังจากนี้คุณจะกดเพื่อรับส่วนลด คุณจะรับส่วนลดทั้งหมด สาม แบบสำหรับไอเทม สาม กลุ่ม สาม คุณสามารถเลือกซื้อ skin Alice ในราคาเพียง เก้าสิบเก้า คูปอง เมื่อคุณซื้อไอเทมอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้น จาก จากกลุ่มใดก็ได้ หากไม่ซื้อคุณจะได้คุณจะไม่สามารถซื้อ skin ในราคานี้ได้ ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาตรวจสอบพื้นที่ในกล่องจดหมายนะ ถ้าพบปัญหาอะไรก็ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า ลิงก์เว็บอันนี้ได้เลย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ เมื่อกี้เราซื้อไปแล้วเนาะสอง skin เอ้ยสองฮีโร่แล้วก็ซื้อ skin ไปด้วย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในกล่องจดหมายแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับกล่องจดหมายนี้เนาะ อ่า นี่ก็ skin ของ เอ้ย ใช่ skin สิ เป็นฮีโร่แอนเน็ตเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นฮีโร่หรือเปล่า เราดูก่อนว่าเป็นฮีโร่หรือเป็น skin skin หรือเปล่า ก็นี่ไง เฮ้ย น่ารักอยู่นะ เฮ้ยเอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย น่ารัก เอ็นดู
Ahem. What brings you to Cirrus?
เอ็นดู skin น่ารักอะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงที่เราซื้อมาก็เป็นฮีโร่เนาะ ก็จะเป็นแม็ก อืม โอเค ก็กดลองซื้อไปนั่นแหละ <laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองกดซื้อมาดูเนาะ ก็โอเคนะสำหรับกิจกรรมนี้ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะ แต่เราว่า skin ultimate ก็คุ้มนะ ลดเยอะมากเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มี skin ที่เราต้องการเลย โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปดูสปอนเซอร์เราเนาะ แล้วก็ไปดูรีวิว skin กันนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย
You have nowhere to run now.
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะ มาดู skin ของอลิสกันว่าจะ skin นี้จะเป็นยังไง แต่เรามองว่า skin นี้น่ารักมากเลยนะ นี่โจมตีแบบเอาดวงจันทร์มาทั้งดวงเลยอะ <laughs> โคตรเท่ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูที่ท่า warp ก็ไม่มีอะไรเนาะ เอฟเฟกต์อันนี้เราก็ใส่เอง อืมอืมก็ใช้ได้นะสำหรับอลิส อืมอืม โอเค โอ้มาเป็นพระจันทร์เลยโคตรชอบ <laughs> เล่นใหญ่มาก แต่มันก็เป็นระดับ legend เลยนะ skin เนี้ย อืมอืมไม่ธรรมดา เนี่ยชอบมากเลยมาทั้งดวงจันทร์ <laughs> เออ เดี๋ยวถ้ามีเอฟเฟกต์ warp จะดีมากเลยแต่ไม่มีอ่ะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ skill ต่างๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ skill หนึ่งแล้วกัน ฟึบ ปุ้ง เอ้ย น่ารักอ่ะ เป็นรูปนกอ่ะ เอ้ย ดู เฮ้ย เดี๋ยวนี้เราว่าเราเอาตัวนี้ skin นี้มาเล่นดีกว่า น่ารัก อลิส โอเค อันนี้ skill สองเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บหัวเลย โอเค เรามาดู ultimate skill กัน โอ้ มาเป็นลูกนกเลย น่ารัก เฮ้ย น่ารักนะ นี่เนี่ย โอ้ เราชอบขนนกข้างๆจังเลยเวลามันเรียกมา เอ็นดูน้องขยับปีกด้วย เฮ้ย ดีดีดีเฮ้ยเราว่า skin นี้พลาดไม่ได้เลยนะ ใครสนใจ skin นี้ของอลิสก็อย่าพลาดเลย แล้วว่า skin อลิสน่ารักทุก skin เลยอะ อยากให้มีระดับ ultimate จังเลย <laughs> อยากมีเอฟเฟกต์ warp บ้างจัง โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของอลิส ก็ใครสนใจก็ลองไปสุ่มในกิจกรรมได้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครสนใจ skin ของอลิสเราว่าก็ไปซื้อกันได้นะ ก็ถือว่าเป็นการลดราคาคืนกำไรลูกค้าก็สวยอยู่นะ โอเคครับ ก็ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Mellotopup เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน เพราะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี เท่านั้น แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย อ่า เดี๋ยวเราจะรีวิว skin แบบไม่มีเสียงเราไว้ท้ายคลิปด้วยนะ เผื่อใครสนใจไปดูกันได้ ไปละ บาย
You have nowhere to run now.
Have you been to the roof up here? The view is breathtaking! Oh. The curator doesn't take too kindly to noise. Cloud of iridescence! Cloud of iridescence! Chiming chorus! Whistling to the stars! Chiming chorus! Whistling to the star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 s!